สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งหกดวงตา มา เดี๋ยว ยายยอยเห็นคอมเมนต์ไหม กินหอยแมลงภู่กันค่ะ ขายไปแล้วเหรอ เสียงหายไปแล้วใช่ไหม เสียงไม่ดังแล้วเนาะ ในหม้อมีอีกเยอะ แมลงภู่ หอยแมลงภู่ อร่อย อร่อยมาก ที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหม ไม่เลี้ยงค่ะ เลี้ยงไม่ได้ เพราะว่าเป็นเหมือนอะไรนะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา อันนี้ที่อยู่เป็นตึกแถว ส่วนที่บ้านก็จะเป็นบ้านที่รั้วต่ำๆ ถ้าเราเลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมว มันก็จะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขา ก็ไม่เลี้ยง แต่ถ้ายายยอยไปวัด ยายยอยชอบให้อาหารน้องหมา ยายยอยมีหมาที่ยายยอยให้อาหารอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อน้องมูมู อยู่ที่วัด ยายยอยไปทุกวันพระ ยายยอยก็จะซื้อหมูปิ้ง หรือไม่ก็ปลาทูให้โมมู แล้วเวลายายยอยไปถึงวัด โมมูก็จะวิ่งมารับ <laughs> โมมูจะวิ่งมารับทุกครั้งนะคะ โมมูจะวิ่งมาทักทาย น้องชื่อว่าโมมู เดี๋ยววันหลังยายยอยจะถ่ายคลิปลงให้ดู กินไปคุยไป <laughs> เรียกว่า ถ้าเจอกันก็ โมมูน่ารัก โมมูเป็นหมาตัวเมียสีดำ อยู่ที่วัด โมโม่จะอยู่ที่วัดตั้งแต่เด็ก ตอนนี้โมโม่น่าจะแก่แล้ว อร่อย ยายอยก็เหมือนมากินอ่างเลยเนาะ แต่น้ำจิ้มอร่อยมากนะ เมื่อกี้ตอบว่าเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมว เขาฟังไม่ทัน เพราะว่าไปเอาขนม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใหม่นะ นะ กินหอยแมงภู่กับยายอยนะคะ